ครับนี่โอ้โหเดี๋ยวผมดึงให้พี่ใจเย็นครับโอ้ยเฮียสั่งเลย
แป๊บเดียวเอง
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อเจอพยันเมื่อกี้ตีขาดดึ๊บๆอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้าไปหลัง
อ๋อ
ตรงไหนแหละอ๋ออ๋อยืนนี่
อ๋อ
ยืนยืนยืนเอาลงก่อนลงก่อนหงายหงายขึ้น
อ๋อ
หันหน้าเลยอ๋อ อ๋อไม่หันหน้าเลยอะ อ๋อหันหน้าด้วยนะ
อ๋อหันหน้าเลย
พอพอพอไอ้โม่ถ่ายรูปเลย
มาเดโมอ้วนไงช้าอีก ให้ไว
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงรอรอรออ่างทองกันเสื้อส้มเข้ามาอ่างทอง เข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเร็ว
เปมาเลยครับเอาเปมาเอาเปมาช้อนในน้ำเลย
เอาไปลงน้ำนะครับเอาเปไป
ล็อกกันเลยครับล็อกเลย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 
ดูเราอยู่นี่ดูเราอยู่นี่ ทุนใหญ่ทุนใหญ่อยู่ในน้ำอ่ะ
แป๊ะแป๊ะมีน้ำไหม
เฮ้ยตัวหัวไม่มีเหรอ
น้ำล้างหน่อยน้ำล้างหน้าเขาหน่อยน้ำน้ำน้ำนั่นเลยน้ำนั่นเลย เอาลงเลยครับ